สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเป้อีกแล้วนะครับ กับ รถหมดสัญญาเช่าของบริษัท อาร์ ดี ดี Car Center หรือรถดีเด็ดออโต้นะครับ ในเครือของบริษัท อัคเนแคปิตอลนะครับ วันนี้เป้พามาชมรถสวยๆนะครับ รถสวยๆ เลขไมล์น้อยๆ เลขไมล์แค่ สามหมื่น นะครับสำหรับลูกค้าที่หา อยู่นะ เป็น Hilux Revo ครับ ตัว สองจุดสี่ Entry นะ ขับสองนะครับ ตัวเตี้ยนะ แคปขับสองตัวเตี้ยปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ย้ำนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ใหม่ๆ สดๆเลย เลขไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นนะครับ มีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คันนะ ประมาณนี้ คันนี้ที่เป้ยกมาเป็นตัวอย่าง มีคันนี้เลขไมล์น้อยสุดนะ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น กว่ากิโล เดี๋ยวเป้พาชมนะครับอ่ะพาชมด้านหน้าก่อนเนาะ คันนี้นะครับ ทะเบียนนี้นะ ท่านไหนเผื่อท่านไหนมองหานะ สามทบเท่าหอหีบนะ หกศูนย์สามสอง นะครับ นี่ น็อตครับ เดิมๆ ไม่มีขยับ น็อตเดิมๆเลย รถเดิมๆนะครับ นี่นะ คานเดิมๆ น็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตคานเดิมๆนะ นี่นะ รถสวยๆนะครับ รถสวยๆนะ น็อตเดิมๆนะครับ นี่สำหรับท่านไหนกับยังกำลังอยากได้แคปอยู่นะ อ่ะ ยางตรงปีเลยครับ สองพันยี่สิบสาม นะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยางเป็นมิชลินนะ หน้ายาง สองหนึ่งห้าหกห้า อาร์ สิบหก ขอบ สิบหก นะ ดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยครับ รถ เลขไมล์แค่ สามหมื่น กิโลนะ แทบไม่ได้ใช้งานเลย อ่ะ น็อต ประตูฝั่งคนขับนะครับ ไม่มีขยับนะ น็อตเดิมนะครับ นี่เลขไมล์แค่ สามหมื่นสามพัน กิโล สามหมื่นสามพันห้าสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะ กุญแจสองชุดนะครับ กุญแจได้สองชุดนะ อ่ะ เกียร์หกสปีด นะครับ หน้าจอทัชสกรีน นะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว Open Cab นะ แคปเปิดได้นะครับ น็อตประตูหลังคนขับนะครับ ไม่มีขยับนะครับ เดิมๆนะ เดิมๆนะ อ่ะ ยางทั้งสี่เส้นเป็นเหมือนกันนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันนะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกัน อ่ะ กระบะไลเนอร์ เนาะ ด้านท้ายนี่น็อตไม่มีขยับเดิมๆนะครับเดิมๆทุกจุดนะ นี่ รถสวยๆต้องอย่างนี้ครับเลขไมล์แค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นเอง นะ ซื้อไปรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับ นี่นะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเติมได้ถึง บี ยี่สิบ นะ บี ยี่สิบ นะครับ นี่นะ อ่ะ น็อต ฝั่งประตูหลังฝั่งข้างคนขับนะครับ นี่เดิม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 ๆจริงๆนะครับดูคลิปนี้ตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ นี่นะ น็อตไม่มีขยับครับเดิมๆทุกจุดนะ อ่ะดูสำเนาเล่มรถนิดนึง รถทะเบียนนะครับสามเท่าหีบนะหกศูนย์สามสองนะครับปีสองพันยี่สิบสามจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบสามนะ Hilux Revo นะครับ สีขาวนะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ นะครับ คันนี้เป็นตัว Entry นะ อันลำดับที่หนึ่งครับเป็นบริษัทอาคเนย์แคปิตอลครับบริษัทที่ลูกค้าซื้อไปเป็นลำดับที่สองนะครับเป็นรถมือสองแท้ๆเลยนะ อ่ะ นี่ ภาษี ยังไม่ขาดถึงยี่สิบ ธันวานะครับ นี่ เดี๋ยวเป้พาดูทะเบียนแต่ละคันนะ เผื่อท่านไหนอยากชอบทะเบียนไหนถูกโฉลกกับทะเบียนไหนนะแจ้งเป้ได้เลยนะครับ นี่นะ หกศูนย์สองสี่ หกศูนย์สองหก หกศูนย์หนึ่งเจ็ด แปดศูนย์สี่สี่ แปดศูนย์สี่ห้า หกศูนย์สองสองรถล็อตนี้นะเลขไมล์หลักหมื่นทั้งหมดนะครับและเลขไมล์หลักหมื่นทั้งหมดและ ทะเบียนนะครับจะแทบจะเรียงกันทั้งหมดเลยนะท่านไหนอยากได้นะครับ Hilux Revo นะแคป สองจุดสี่ Entry นะครับเครื่องยนต์ดีเซลปี สองพันยี่สิบสาม นะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีแค่ เจ็ดแปด คัน เจ็ดถึงแปด คันเท่านั้นนะท่านไหนมองหาอยู่หารถใช้งานสวยๆแบบนี้ทักหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด นะ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด นะครับทั้งเบอร์และไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะท่านไหนสนใจรีบทักเข้ามานะครับมาก่อนได้สิทธิ์เลือกก่อนนะถ้ามาช้าได้เลขไมล์ขยับขึ้นอีกนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ